สวัสดีครับ สายๆวันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะพอดีมานั่งอยู่ริม ท่าน้ำหน้าบ้านนะครับแล้วก็ เห็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับตามรูปแบบ ชนบทต่างจังหวัดนะครับอันนี้คือระดับน้ำหลังจากน้ำลดแล้วนะครับ ที่ตั้งใจถ่ายก็คืออยากจะให้ดูวิถีชาวบ้านประกอบอาชีพทำมาหากินนะครับอันนี้เป็นน้าผมเองนะครับเขา กำลัง กู้ลอบนะครับ โดยใช้ หัวอาหารพวกปลายข้าวพวกลำอะไรพวกนี้ฮะเอามาหมักแล้วก็เอาไปใส่ลอบไว้แล้วก็ เอาไปแช่ไว้ตรงริมฝั่งที่มันเป็น ผักตบชวาแต่ต่างจังหวัดเขาจะเรียก มันจะมีผักตบมีหญ้าขนมีอะไรรวมกันน่ะถ้ามันรวมกันเป็นชั้นๆยาวๆอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่ากะบิ กะบินะฮะไม่ใช่กะปินะครับ เสร็จแล้วก็เอาลอบไปวางแล้วก็เอาเชือกหรือเอาไม้ผูกนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า ลอบที่ลงไว้นั้นอยู่ตรงไหนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยทิ้งไว้สัก หลังจากเอา หัวอาหารไปแช่ทิ้งไว้ในลอบแล้วทิ้งไว้สัก ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วแต่ขยันขี้เกียจอะไรนะฮะเสร็จแล้วก็ พายเรือนะครับ พายเรือแล้วก็ไปกู้ลอบขึ้นมานะฮะทุกวันนี้แกได้ปลาเยอะมากเลยนะครับเป็นวิถีการทำมาหากินแบบชาวบ้านที่ชาญฉลาดมากๆนะครับ เหลือจะกินนะครับ เอาไปขายได้ ให้น้าผู้หญิงเอาไปขายตลาดได้ทุกวันแหละบางทีก็มีคนมาขอซื้อที่บ้านนะครับซื้อไปทำอาหารทานกันหรือไม่ก็ซื้อไปขายต่อก็มีนะครับ ก็แล้วแต่ฮะบางทีแกเหลือแกได้เยอะแกก็ เอา กระมังใส่ไปให้ที่บ้านประจำนะฮะที่บ้านก็แทบไม่ได้ซื้อหาปลาอะไรกันหรอกครับ เพราะวิถีชนบทนะฮะมันก็ ทำหากินง่ายครับบางทีไม่ต้องมีเงินเยอะหรอกครับแค่มีบ้านอยู่นะครับ มีน้ำมีไฟ มีไฟฟ้านะครับ บางทีผักหญ้าตำลึงผักบุ้งอะไรเนี่ยฮะถ้าเราเห็นนะฮะ ก็จะมีให้เห็นนะฮะเห็นยอดผักบุ้งอะไรไหมครับผักกระเฉดบางทีเราปลูกได้เองนะครับ เนี่ยครับเราปลูกได้เอง ก็เป็นวิถี การใช้ชีวิตแบบ ง่ายๆพึ่งพาตัวเองมากที่สุดนะครับต้นทุนไม่ต้องมากนะครับ มันไม่เหมือนชีวิตในกรุงเทพในเมืองใหญ่ๆนะครับ ที่ต้องแข่งแย่งแข่งขันกันมากที่นี่คือขยันก็ออก ขี้เกียจก็นอนพักบ้างก็ได้นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ ที่เป็นห้างนะฮะเป็นห้างริมน้ำ นะครับก็น้าก็จะเอาไว้ทำเป็นที่เก็บสัมภาระเกี่ยวกับเรื่อง เบ็ดเรื่อง เครื่องมือ ต่างๆที่เกี่ยวกับการหาปลานะครับแกเห็นไหมเยอะมากเลยฮะเยอะมากนะครับ บ้านก็เดินจาก หันหลังไปนี่ประมาณสัก29ก็ถึงแล้วครับมาก็เป็นบรรยากาศริมแม่น้ำที่ร่มรื่นน่าอยู่นะครับแต่ก็ไม่ดีนะครับเวลาน้ำท่วมฤดูน้ำหลากอย่างที่ผ่านมาเนี่ย ก็ท่วมบ้านเราซะเดือดร้อนกันไปหมดนะครับชาวบ้าน ในละแวกนี้เดือดร้อนกันทุกคนเลยนะครับเพราะน้ำท่วมเยอะมากนะครับนี่ เมื่อกี้เห็นนายกมาได้ปลาเยอะมากเลยนะครับแต่ละ กระชังที่แกแบบว่า ทำรอบเอาไว้เนี่ยก็ได้ปลา กระชังหนึ่งหลายๆตัวเลยเพราะว่าทีนึงเป็น10-20ตัว